จมูกไผ่เพิ่งทำได้ไม่ถึงปี เป็นซิลิโคนกับกระดูกหลังหูสองแสน
ทำที่ไหนเนี่ย
บอกได้เหรอบอกได้ไหม
ได้
แต่ดีนะดีนะ หมอฉันทัศน์
แล้วทำแล้วพอใจไหม
ไผ่ก็พอใจนะ แล้วก็อีกอันนึงตา คือทุกคนก็จะถามว่าทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบดูยังยังตาตี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไผ่ตาตี่มากเลย
เป็นคนตาชั้นเดียวมาก่อนถูกปะ
ชั้นเดียวมาตลอด ชั้นเดียวแล้วก็เล็กแล้วก็แบบไผ่เป็น
อ่า
type ตาชั้นเดียวแบบน่ากวนอ่ะ แต่ว่าก็ยังชอบที่ตาชั้นเดียวอยู่ก็เลยบอกหมอว่าอยากทำเย็บหนังตาขึ้น ให้ตามันโตขึ้น มันจะมีกล้ามเนื้อที่ control เรื่องตาเปิดตาปิด
อืม
ไอ้นั้นอ่ะมันมันยานเกินไป เราก็เย็บเย็บให้มันขึ้นมาเพื่อที่จะเวลาลืมตามันลืมได้มากขึ้น สุดท้ายพอปิดแผลมันก็ต้องมีการ fix ชั้น แต่ว่าไปอยากให้มันชั้นมันต่ำๆหน่อย
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้อยากได้ชั้นหนาไม่ได้อยากตาหวานอะไร
อืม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 
เอ้ยลืมบอกว่าของตัวเองอ่ะสี่หมื่น ของของแฟน